สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูกระติกนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์กันค่ะ วันนี้เรามาเจอกันเป็นคลิปที่ 15 แล้วนะคะ ซึ่งในคลิปนี้ค่ะ คุณครูจะพาเด็กๆมาดูในเรื่องของแผนที่ดาวกันค่ะ สำหรับแผนที่ดาวนะคะ ก็คือแผนที่ที่แสดงตำแหน่งของกลุ่มดาวฤกษ์เท่านั้นนะคะ ที่ไม่มีแผนที่ดาวสำหรับดาวเคราะห์นะคะ เป็นเพราะว่าดาวเคราะห์ค่ะ จะเปลี่ยนแปลงตำแหน่งในแต่ละคืนนะคะ แต่สำหรับดาวฤกษ์ที่ปรากฏในท้องฟ้านะคะ แต่ละกลุ่มค่ะ จะมีลักษณะเรียงกันในตำแหน่งเดิมนะคะ แล้วก็มีเส้นทางการขึ้นและตกตามเส้นทางเดิมทุกคืนค่ะ ดังนั้นนะคะ ดาวฤกษ์ที่เรามองเห็นค่ะ จะปรากฏในตำแหน่งเดิมทำให้เราสร้างแผนที่ดาวขึ้นมาได้นั่นเองค่ะสำหรับแผนที่ดาวนะคะ ในแผนที่ดาวค่ะ จะแสดงตำแหน่งของดาวดวงต่างๆนะคะ รวมถึงจะมีเส้นขอบฟ้านะคะ ที่อยู่ข้างล่างสุดค่ะ ในแนวตั้งนะคะ จะมีเส้นแบ่งฟ้าทิศเหนือและทิศใต้ค่ะ ส่วนแนวนอนนะคะ จะเป็นเส้นองศามุมเงยค่ะ อย่างที่เราได้เรียนกันในคลิปที่แล้วนะคะ เมื่อเรารู้จักเกี่ยวกับมุมทิศและมุมเงย เส้นขอบฟ้าแล้ว เราก็จะสามารถดูตำแหน่งได้ตรงกับในแผนที่ดาวนั่นเองค่ะ สำหรับส่วนประกอบของแผนที่ดาวนะคะ เราจะแบ่งออกเป็น2ส่วนค่ะ ส่วนแรกนะคะจะเป็นส่วนของแผ่นดาวค่ะ ตรงกลางนะคะจะระบุตำแหน่งต่างๆของดาวฤกษ์ค่ะ ส่วนตรงขอบของแผนที่ดาวนะคะ จะมีสเกลปฏิทินค่ะ บอกวันที่และก็เดือนค่ะ ส่วนที่2นะคะจะเป็นส่วนของซองใส่แผ่นดาวค่ะ ซึ่งซองใส่แผ่นดาวนี้นะคะในขอบข้างในนะคะ จะมีช่องแสดงพื้นที่ท้องฟ้าและเส้นขอบฟ้าค่ะ รวมถึงตำแหน่งของทิศนะคะ ส่วนขอบข้างนอกนะคะ จะเป็นขอบที่บอกเวลาค่ะ จะมีครบทั้ง 24 ชั่วโมงเลยค่ะ ซึ่ง1ขีดจะเท่ากับ 10 นาทีนั่นเองนะคะ และในขั้นตอนที่2นะคะ เมื่อเราตั้งเวลาเรียบร้อยแล้วค่ะ เรานะคะจะแหงนแผนที่ดาวขึ้นมาทาบกับท้องฟ้า ให้ทิศในแผนที่นะคะ ตรงกับทิศจริงค่ะ เราก็จะสามารถมองเห็นตำแหน่งดาวบนท้องฟ้าได้ตรงกับในแผนที่ดาวนั่นเองค่ะ ในการดูดาวนะคะ หากเวลาเปลี่ยนไปค่ะ เราก็จะต้องเลื่อนแผนที่ดาวให้ตรงกับเวลาตามความเป็นจริงนะคะ ซึ่งเราจะทำการหมุนแผ่นดาวนะคะ ตามเข็มนาฬิกาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะเบื้องต้นนะคะ ที่เราจะใช้ในการดูดาวกันนะคะ นักเรียนอาจจะยังไม่เห็นภาพชัดเจนนะคะ ซึ่งคุณครูค่ะมีคลิปการใช้แผนที่ดาวนะคะ ซึ่งหากนักเรียนดูคลิปแล้วจะเข้าใจในเรื่องของการดูดาวได้มากขึ้นค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาชมคลิปพร้อมๆกันเลยนะคะ
แผนที่ดาวเนี่ยจะประกอบไปด้วยแผ่นวงกลม2แผ่น แผ่นแรกแผ่นสีขาวนี้นะ จะมีดวงดาวแล้วก็กลุ่มดาวต่างๆ ปรากฏอยู่บนนี้ ส่วนตรงขอบของแผ่นวงกลมนี้จะเป็นเดือนและก็วันที่ในรอบ1ปี ส่วนแผ่นวงกลมอีกแผ่นก็คือแผ่นสีน้ำเงินนี้ แผ่นสีน้ำเงินนี้จะเป็นตัวที่บอกเวลาต่างๆ ก็จะมีตั้งแต่ 0 ชั่วโมงถึง 24 ชั่วโมงเลย ส่วนขอบตรงนี้ก็จะเป็นองศา จะเป็นองศาในแนวราบ ก็คือตั้งแต่ 0 ถึง 360 องศา ส่วนในช่องนี้จะเป็นช่องที่เราสามารถเห็นกลุ่มดาวต่างๆ ในเวลาที่เรากำหนด สำหรับการใช้แผนที่ดาวนั้น อันดับแรกให้เราหมุนแผนที่ดาวให้ตรงกัน ดังนี้ก็คือ ให้วันที่กับเวลาที่เราดูณตอนนั้นตรงกัน อย่างเช่น วันนี้วันที่ 13 ธันวาคม เราก็หมุน 20 ให้มาตรงกับวันที่ 13 ธันวาคมแบบนี้ จากนั้น ให้เราถือแผนที่ดาวขึ้นมา แล้วก็หันหน้าไปทางทิศเหนือ เพราะว่าตรงหน้าเราจะเป็นตำแหน่งของดาวเหนือ ซึ่งก็คือตรงนี้ ซึ่งเป็นทิศที่ตรงกับทิศเหนือของโลกพอดี ซึ่งทางขวามือของเรานั้นจะเป็นทางทิศตะวันออก และทางซ้ายมือจะเป็นทางทิศตะวันตก
และเราก็จะทำการวัดตำแหน่งของดาวนะคะ กับแผนที่ดาวแล้วก็โปรแกรม Stellarium นะคะ เราพบว่าบนแผนที่ดาว ในวันที่ 13 ธันวาคม เวลา 2 ทุ่มเนี่ย ทางด้านทิศตะวันออกเราพบกลุ่มดาวคนคู่กำลังจะขึ้นจากขอบฟ้านะคะ เรามาดูที่โปรแกรมว่ามันจริงหรือเปล่า เราพบว่ากลุ่มดาวคนคู่เนี่ยกำลังจะขึ้น จากขอบฟ้าที่ทิศตะวันออกจริงๆนะคะ และอีกกลุ่มดาวหนึ่ง ที่เราพบในแผนที่ดาวนะคะ ก็คือกลุ่มดาวคนแบกหม้อน้ำนั่นเอง ซึ่งก็อยู่ทางทิศตะวันตกนะคะ เป็นมุมขึ้นมา 40 องศาจากเส้นฮอริซอนนะคะ หรือว่ามุมเงย 40 องศานั่นเอง ซึ่งเราพบว่า ตำแหน่งของกลุ่มดาวบนแผนที่ดาวแล้วก็ตำแหน่งของกลุ่มดาวบนโปรแกรม Stellarium เนี่ย มีตำแหน่งที่ตรงกัน แสดงว่ามันน่าเชื่อถือ นอกจากแผนที่ดาวจะใช้ดูดาวได้แล้วนั้น เรายังสามารถใช้ดูเวลาที่พระอาทิตย์จะขึ้นแล้วก็ตกได้ด้วย โดยสมมุตินะคะ ถ้าเราจะดูเวลาที่พระอาทิตย์จะขึ้น เราก็หมุนขีดเดือนและวันที่ของเส้นสุริยวิถี ซึ่งก็คือเส้นนี้ ให้ตรงกับเส้นขอบฟ้าทางด้านทิศตะวันออก เช่น จะดูเวลาพระอาทิตย์ขึ้นในวันที่ 14 ธันวาคม ให้หมุนแผนที่ดาวให้เส้นสุริยวิถีของวันที่ 14 ธันวาคม ตรงกับเส้นขอบฟ้าทางทิศตะวันออก แล้วดูเวลาพระอาทิตย์ขึ้นจากขีดเดือนและวันที่ของวันที่ 14 ธันวาคม ซึ่งก็เป็นขีดบนวงกลมสีขาวนั่นเองค่ะ
โอเคเลย ถ้างั้นพรุ่งนี้เราไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกัน แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาหมุนแผนที่ดาวดูก่อนเนาะว่าพรุ่งนี้พระอาทิตย์จะขึ้นกี่โมง
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่ได้ดูคลิปไปแล้วก็เข้าใจเกี่ยวกับแผนที่ดาวมากขึ้นเลยใช่ไหมคะ และวันนี้นะคะคุณครูจะสรุปในเรื่องของแผนที่ดาวให้ฟังอีกครั้งหนึ่งค่ะ แผนที่ดาวนะคะจะเป็นแผนที่ที่แสดงตำแหน่งของดาวฤกษ์บนท้องฟ้านะคะ ก็ให้นักเรียนจดหน้านี้นะคะ ลงในสมุดค่ะ เสร็จแล้วส่งผ่านไลน์ให้คุณครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ